สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านไอเดียโซลาร์เซลล์นะครับผมก็ วันนี้เราก็พามาที่ศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับผมวันนี้ก็ นะครับเราจะมาดูระบบที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับผม ก็ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับ ที่เราติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ที่ใช้สำหรับที่นี่นะครับผม ก็เป็นที่ที่ ไม่มี น้ำไม่มีไฟนะครับ สังเกตครับไม่มีเสาไฟเลยนะครับผม ก็จะมีแต่เสาโซลาร์เซลล์ที่เราทำไว้นะครับผม ก็นะครับเราก็ครบรอบนะครับ ประมาณหนึ่งปีที่เรา ทำศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดูนะครับว่าเราติดอะไรเพิ่มไปบ้างนะครับผม ก็จะมีในนี้ครับชุดนี้เลยนะครับ สปอตไลท์นะครับใช้โซลาร์เซลล์นะครับขนาดร้อยวัตต์นะครับผม ก็ใช้ส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับผม เป็นทุ่งนาเลยนะครับผม เป็นทุ่งนาเลยนะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ ข้างหน้าเป็นแม่น้ำนะครับ แต่เราไม่มีไฟฟ้ามีควายด้วยครับผม ก็เสา street light ที่เราติดไว้นะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับผมสองต้นนะครับ ข้างหน้านะครับ พร้อมกล้องวงจรปิดนะครับ อันนี้ที่เราติดใหม่นะครับ ก็กล้องวงจรปิดนะครับ ตัวนี้เป็น ดี ซี ระบบ ดี ซี นะครับ กล้องวงจรปิดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ระบบ ดี ซี นะครับ อันนี้ก็จะมีแผง โมโนหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์สองแผงนะครับผม ก็จะจ่ายเป็นระบบ ดี ซี นะครับ ให้กับ ไฟแสงสว่างนะครับ บน บนที่ที่ดาดฟ้านี่ครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งนะตอนนี้ไม่ได้ติดเพิ่มนะครับ นี่ครับไฟกระพริบครับผม ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ เป็นไฟกระพริบ นี่ครับไฟกระพริบนะครับ แต่จะออกตอนกลางคืนนะครับผม เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับไฟกระพริบครับผม ก็ หลังเก่านะที่เราสร้างเป็นหลังแรกนะครับ ก็ติดโซลาร์เซลล์ไว้ข้างบนนั้นนะครับผม ก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานได้ได้ดีอยู่นะครับสามขนาด โมโนสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับหกแผงนะครับอินเวอร์เตอร์ห้ากิโลวัตต์นะครับแบตเตอรี่สองร้อยแอมป์สี่ลูกนะครับ ก็เราเราคำนวณออกแบบมาเพื่อให้ใช้ตอนในช่วงกลางวันนะครับผม ก็คือเราก็ใช้ใช้แค่พวกแสงสว่างอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้เยอะมากนะครับ นี่ครับกล้องวงจรปิดเราก็มีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะครับไปดูในออฟฟิศกัน อ่าไปดูในออฟฟิศ ตอนนี้เราก็หุงข้าวนะครับผม เพิ่งกำลังหุงข้าวด้วยนะครับ ข้าวสุกแล้ว นี่ครับข้าวสุกแล้วครับผม แล้วก็พร้อมกินแล้วนะครับผมนี่อันนี้หุงกันจริงๆนะครับเพิ่งหุงเมื่อกี้นะครับผม ครับแอร์นะครับแอร์ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็ยังใช้อยู่นะครับ ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับของ Samsung นะครับผม นี่ครับ ตอนนี้นะครับอุณหภูมิประมาณยี่สิบหกองศานะครับผม ก็นะครับเราก็ในออฟฟิศเราก็ใช้ไฟฟ้านะครับนี่ครับมี น้ำน้ำน้ำเขาเรียกอะไรน้ำ น้ำพุนะครับผม นี่ครับทีวีก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม นี่ครับเราเพิ่งหุงข้าวเลยนะครับผม จะหุงข้าวกินนะพอดียังไม่กินข้าวครับหิวข้าวมาก นะครับแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับกล้องวงจรปิดในนี้เราก็มีนะครับผม ก็ตู้เย็นนะครับเราก็ยังใช้อยู่นะครับผมเย็นอยู่ครับ นะครับน้ำแข็งก็ยังเป็นน้ำแข็งนะครับ เย็นนะครับ เสบียงมีนะครับผมเรามีเสบียงอยู่ในตู้เย็นนะครับผม นี่ครับเสบียงเรานะครับ ก็ตู้เย็นนี้ก็เปิดใช้มานะครับหนึ่งปีแล้วนะครับผม เอาไม่ถึงครับตู้เย็นนี้ซื้อหลังมาหน่อยครับ แต่ก็ใช้มาหลายเดือนแล้วครับผมนี่ครับฮิตาชินะครับเป็นตู้เย็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับผม ท่านใดที่ใช้นะครับโซลาร์เซลล์นะครับผมก็แนะนำนะครับ เป็นโหลดนะครับที่ประหยัดไฟนะครับอย่างเช่นหลอดไฟก็ต้องเป็น แอล อี ดี นะครับผมตู้เย็นก็ต้องเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับแอร์นะครับ แอร์ก็ต้องเป็นดิจิตอลอินเวอร์เตอร์นะครับผมสามารถใช้งานได้นะครับเหมือนบ้านทั่วไปเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเราให้ดูหม้อข้าวทีนะครับข้าวนะครับสวยเลยนะครับจะมากินข้าวนะครับผมเดี๋ยว ขอรีวิวก่อนนะครับ ก็ นะครับ เราติดตั้งไปนะครับจากที่นี่นะครับบริเวณนี้นะครับเอ้ย จาก ที่เราก่อสร้างมานะครับก็หนึ่งปีแล้วนะครับผมนี่ครับแอร์ใช้อยู่นะครับ ครับแอร์ก็ นี่เลยครับ ของ Samsung นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับผม ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับผม ตัวนี้ก็จะกินไฟประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับนะครับ กินต่อชั่วโมงนี่ครับห้องน้ำเรานะครับ ระบบไฟก็ยังใช้ได้ครับ นะครับระบบไฟยังใช้ได้เหมือนเดิม เครื่องทำน้ำอุ่นก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเราจะอาบในช่วงกลางคืนเราต้องเพิ่มแบตเข้าไปนะครับนี่ก็เปิดนะครับ ใช้ได้จริงๆนะครับ ลอง test ใช้ระบบนะครับ นะครับ ก็ห้องน้ำเรานะครับ ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผม มีหลอดไฟแสงสว่างนะครับ อ่านี่เป็นระบบที่เราติดใหม่นะครับผมก็จะเป็นนะครับชุดนี้ ก็จะเน้น เป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ เพื่อจะใช้อ่า ให้กับบนดาดฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะติดไฟนะครับบนดาดฟ้านะครับใช้เป็น ดี ซี นะครับเพื่อกัน เวลาที่ ฝนตกหรือว่ามีน้ำเราจะได้ไม่โดนไฟดูดนะครับเพราะเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับผม นี่ครับก็นี่ก็ชาร์จเต็มนะครับระบบนี้อันนี้เปิดสองร้อยยี่สิบให้ดูนะครับจะได้เห็นตัวเลขนะครับ ชาร์จเต็มแล้วนะครับผม ก็ระบบนี้เราก็ใส่ surge กันฟ้าผ่านะครับเบรกเกอร์ ดี ซี หมดนะครับปากกาวนะครับผม มาตรฐานของเรานะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่ครับที่ติดเพิ่มก็จะเป็น street light นะครับผม สองต้นนี้นะครับเพิ่งมาใหม่นะครับ ติดเมื่อตอนก่อนปีใหม่นะครับก็สว่างมากนะครับช่วงกลางคืนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีโครงการติดเพิ่มอยู่นะครับผม ก็ค่อยๆทำไปนะครับ เพราะว่าทำทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ นี่ครับ street light นะครับ กลางวันก็ แผงก็ชาร์จนะครับกลางคืนก็เปิดเองอัตโนมัตินะครับ นี่ครับถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อเรามาได้นะครับต้นนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ขนาดสิบวัตต์นะครับหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็สว่างนะครับผมสองต้นนะครับ มีสองต้นอันนี้บ้านหลังเก่านะครับที่เรา ที่เรา ติดโซลาร์เซลล์ไว้นะครับ แผงข้างบนก็สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับหกแผงนะครับผม mono นะครับ นะครับหลังนี้ก็เป็นหลังแรกเลยนะครับที่เราสร้างนะครับด้วยระบบโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นไฟในการสร้างเราไม่มีเครื่องปั่นไฟนะครับผม นะครับก็ระบบน้ำนะครับเราก็ยังมีใช้เหมือนเดิมนะครับระบบน้ำระบบไฟนะครับ นะครับ แทงน้ำเราก็เก็บน้ำไว้นะครับ นี่ครับเครื่องกรองน้ำนะครับปั๊มน้ำเราก็ขนาด สามร้อยห้าสิบวัตต์ของฮิตาชินะครับผม แต่เวลาใช้จริงนะครับจะโหลดไปประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย วัตต์นะครับผม มีกระแสสตาร์ทนะครับ นี่ครับ street light นะครับ ดวงนี้จะเป็นดวงข้างหลังนะครับ ก็นะครับ นี่ก็เป็นหลังแรกของเรานะครับที่เราสร้างมานะครับผม นี่ครับระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำเราก็ยังใช้ได้นะครับผม นะครับ ระบบน้ำระบบไฟนะครับผม นี่ครับไฟเราก็ยังออกอยู่นะครับใช้ได้ปกตินะครับผม บ้านนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์ไว้นะครับ ก็ที่นี่เย็นกว่าที่นู่นครับ อุณหภูมิประมาณสามสิบองศาครับอันนี้ก็ยังเย็นกว่าถือว่าเย็นกว่าที่นู่นนะครับผม เราก็ติดแอร์ไว้เหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้เปิดนะเพราะว่าหลังนี้ไม่ค่อยได้มีใครมาอยู่นะครับ ก็มีนะครับไมโครเวฟนะครับนี่ที่นี่ก็มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้กับกล้องวงจรปิดนะครับในโซนข้างหลังนะครับผม นี่ครับคอมพิวเตอร์นะครับก็มีนะครับผม แต่ไม่ได้เปิดนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องโซลาร์เซลล์เรา อ่าครับระบบนะครับที่เราติดตั้งนะครับผมก็ นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับขนาดห้ากิโลวัตต์นะครับผม อินเวอร์เตอร์ขนาดห้ากิโลวัตต์นะครับ ของ iPower นะครับตัวนี้นะครับก็ ใช้มาแล้วนะครับหนึ่งปีนะครับผม นี่ครับแผงตอนนี้แผงผลิตไฟได้ประมาณสองร้อยกว่าโวลต์นะครับผมก็ นะครับ ผลิตกระแสได้ประมาณ สี่จุดเจ็ด แอมป์นะครับผม แล้วก็ผลิตนะครับวัตต์นะครับจากแผงก็ประมาณเก้าร้อยกว่าวัตต์นะครับ นะครับแบตเตอรี่เรามีประมาณสี่สิบเก้านะครับเมื่อกี้เราหุงข้าวนะครับก็ลดลงไปเยอะอยู่นะครับผม อันนี้ก็ทำการชาร์จ โหลดที่เราใช้อยู่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าตอนนี้เราใช้โหลดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับก็ตอนนี้นะครับแดดไม่ค่อยมีนะครับก็ แผงนะครับก็จะส่วนหนึ่งนะครับก็จะถูกจ่ายไปโหลดแล้วก็แบตเตอรี่นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะช่วยโหลดด้วยนะครับผม นะครับระบบเนี้ยถ้าสมมุติเรา ต้องการที่จะใส่เครื่องปั่นไฟหรือว่าใส่ไฟของการไฟฟ้าไว้เป็นระบบสำรองเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็จะมีช่องให้เราต่อนะครับแต่ว่าที่นี่เราไม่ได้ต่อไว้นะเครื่องปั่นไฟนะครับผม นี่ครับไฟที่เราผลิตได้นะครับใช้ไปแล้วนะครับก็ประมาณ หกร้อยกว่าหน่วยนะครับตอนนี้ก็เปิดแอร์อยู่นะครับก็กินไฟหน่อยนะครับผม นี่ครับแบตยังเป็นแบตเตอรี่ชุดเก่าเลยนะครับผม สองร้อยแอมป์สี่ลูกนะครับผม นี่เราติดกล้องวงจรปิดไว้เพื่อจะดูระบบของเราด้วยนะครับ นี่ครับโหลดที่เราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือพัดลมนะครับพัดลมระบายอากาศนะครับผม ก็นะครับท่านใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อร้านเรามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด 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 สอง เจ็ด สาม แปด นะครับร้านไอเดียโซลาร์เซลล์นะครับเรามีทั้งสองสาขานะครับ สาขากระทุ่มแบนนะครับก็ติดต่อน้องปอได้เลยนะครับส่วนสาขาลำพูนก็ติดต่อผมนะครับ ติดต่อกันมาเข้ามาได้เลยนะครับเราติดทุกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็น on grid off grid hybrid นะครับผมนี่ครับแบตเตอรี่เก่าครับยังมี มันยังไม่มีงบนะครับในการเปลี่ยนเดี๋ยวเราจะซื้อเป็นแบตนะครับมาเปลี่ยนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรองบนิดนึงนะครับผม ก็หลังนี้ก็ยังไม่ได้มาอยู่นะครับผม นี่ครับตู้เย็นเล็กก็ ใช้ได้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้เสียบไว้นะครับระบบแสงสว่างเรายังใช้ได้เป็นปกติครับ นะครับก็ หนึ่งปีผ่านไปนะครับผมก็ระบบของเราก็ยัง ถือว่าโอเคนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ นี่ครับบริเวณเป็นทุ่งนาหมดเลยนะครับผม ทุ่งนาเนี่ยครับนกเต็มเลย นะครับ ทุ่งนานะครับเราติดแผงไว้ข้างบนนะครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์หกแผงนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ติดอีกเพิ่มอีกนะเพราะว่า งบประมาณหมดก่อนนะครับผมก็เอาไปถมที่นะครับไปทำนู่นทำนี่นะครับก็งบประมาณหมดนะครับผม นี่ครับ street light เรานะครับพร้อมกล้องนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับผมสามารถดูได้จริงๆนะครับผม นะครับ นะครับท่านใดท่านใดสนใจนะครับระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็ติดต่อเรามาได้นะครับเราก็ไปทั่วติดตั้งทั่วประเทศนะครับผม on grid off grid hybrid นะครับ เราไปทำให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ เราติดตั้งให้ระบบนี้มาตรฐานแน่นอนนะครับรับรองว่าใช้งานได้จริงนะครับผมก็ นะครับท่านใดที่สนใจนะครับพลังงานสะอาดนะครับ พลังงานทดแทนนะครับก็ติดต่อเรามาได้นะครับผมทั้งสองสาขานะครับ วันนี้เราก็คงจะขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ ก็นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับร้านเรานะครับฝากกดติดตามเพจนะครับกดติดตามทาง YouTube ช่องทาง YouTube แล้วก็ ไลน์ นะครับผม ก็ติดต่อช่องทางไหนก็ ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับผมก็บางทีอาจจะไม่ค่อยได้ว่าง ตอบเท่าไหร่นะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีมันมีงานหลายงานอยู่ครับผม ก็ถ้าเป็นไปได้ก็รบกวนโทรนะครับผมจะสะดวกกว่านะครับผม ก็วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูใหม่ๆนะครับผม ในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ในเรื่องของ อาการติดตั้งนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ขอให้มีความสุขในปีใหม่ปีสองห้าหกสองนี้นะครับ กับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ